นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณ พระศรีวชิระเมธี ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม พระครูสุธีธรรมาภิรัตน์ เจ้าวาดวัดป่ารัชดาราม ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ คณะครูบาอาจารย์ ตลอดจนถึงพระภิกษุสามเณรทุกๆรูป ขอเจริญพร คณะศรัทธาท่านเจ้าภาพ และญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาบำเพ็ญบุญกุศลในวันนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีเจ้าภาพภัตตาหารก็คือ พระครูศรีกิตยาธิคุณ เจ้าคณะอำเภอป่าซาง ฝ่ายธรรมยุต วัดเกาะกลาง อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพพุทธาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวง เนื่องในวันครบรอบชาตกาล หนึ่งร้อย ปี และพร้อมทั้งมีเจ้าภาพน้ำปานะ ก็คือพระครูพิสุทธิสรคุณ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณราชวราราม กรุงเทพมหานคร เลขานุการเจ้าคณะแขวงวัดอรุณ ซึ่งท่านเหล่านี้ก็เป็นผู้ประสงค์ในบุญในกุศลที่ชื่อว่าความสุข เพราะว่าบุญที่เราทำก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่ความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งที่อ่านชื่อเจ้าภาพมาก็มีทั้งการทำบุญอุทิศถวาย ที่พระครูศรีกิตยาธิคุณทำบุญอุทิศถวาย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพพุทธาจารย์ ก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวที เพราะว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอย่างอื่นได้ นอกจากทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล เพราะว่าผู้ที่ละโลกไปแล้วเราก็ไม่ทราบว่าท่านถือเอาคติใดในที่ที่ไปแล้ว แต่ใน คนที่ยังมีชีวิตอยู่หรือผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่การทำบุญอุทิศนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่ระลึกนึกถึงบุญคุณ และเมื่อเราทำบุญไปแล้วคนที่จะได้คนแรกก็คือคนที่ทำเองนี่แหละ เป็นคนที่ ได้บุญได้กุศล เพราะว่าบุญกุศลนี้ พระพุทธเจ้าท่านจะ พระองค์สรรเสริญ เนื่องจากบุญในเช่นในวันนี้เป็นการถวายทาน ซึ่งทานนี้ถ้าเรา เป็นพุทธศาสนิกชนก็จะได้ยินบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น พระภิกษุสงฆ์ท่านกล่าวเทศน์หรือสัมโมทนียกถาก็ตาม เพราะว่าการที่เราทำทานเนี่ย ถือว่าเป็นการทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมี มีมงคลเพราะเป็นการทำมงคลให้กับชีวิตตนเอง เพราะว่าคำว่าทานเนี่ยก็มีปรากฏไว้ใน ปรากฏในมงคลสูตรเช่นเดียวกันฉะนั้นบุคคลใดที่ทำทานบุคคลนั้นก็ชื่อว่าทำสิ่งที่เป็นมงคลแก่ตัวเอง และทานนี้นั้นก็ปรากฏแม้แต่ใน แม้กระทั่งใน บารมีของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสิ่งที่เราถ้าว่าเราเคยสวดเกี่ยวกับบารมี ของพระพุทธเจ้าเนี่ยอันดับแรกที่เราได้ยินก็คือทานบารมี ซึ่งทานบารมีนี้ก็จะปรากฏยิ่งถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรผู้ศึกษา โดยเฉพาะหนังสือมงคลวิเศษก็จะได้ยินบ่อย คือการถวายทานนี้ก็ถือว่าเป็นการสั่งสมบุญสั่งสมกุศล ให้เราเพราะว่าการที่เราจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี้นั้นไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆ ต้องอาศัย บุญกุศลเป็นจำนวนมาก ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์นี้ ได้ แล้วการที่เรามาได้ยินได้ฟังธรรมะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้ยากฉะนั้นในวันนี้ท่านพระครูศรีท่านก็ได้ทำบุญอุทิศให้กับหลวงปู่แล้วก็ทั้งพระครูวิสุทธิสรคุณท่านก็ได้ทำบุญถวายนามปานะถือว่าเป็นการ ทำบุญสั่งสมไปใน ภพหน้าและในปัจจุบันด้วยเพราะว่าสิ่งที่เราได้สัมสัมผัสชัดเจนที่สุด ในขณะที่เราทำบุญก็คือปัจจุบันขณะคือเราจะรู้สึกว่า จิตใจของเราแช่มชื่นเบิกบาน เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ถือว่าบุญได้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว ส่วนส่วนผลนั้น ขณะที่เราได้นั่งนั่งฟังธรรมอยู่ในในขณะนี้ หรือฟังสัมโมทนียกถาในขณะนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นกุศลวิบากนะเกิดจากกุศลนะเพราะว่า จำไว้เลยว่าเมื่อไรที่เรามีความสุขประสบประสบความสุข สิ่งทั้งหมดนั้นล้วนแต่เกิดจากบุญเพราะฉะนั้นขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายเป็นคนที่ เอ่อเป็นคนที่ใคร่ต่อการได้บุญ อยากจะได้บุญ แล้วก็ทำบุญด้วยการถวายทาน รักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนาเป็นต้น เพราะว่าบุญนี้มีมากมาย แต่เมื่อย่อลงมาแล้วก็มีทาน ศีล แล้วก็ภาวนา เหมือนที่ท่านเจ้าภาพในวันนี้ก็ได้ถวายทาน ถวายทานแก่พระภิกษุสามเณร ใน วัดโมลีโลกยารามที่ท่านได้มาอบรมอยู่ที่วัดป่ารัชดารามแห่งนี้ และในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาและก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ขอโปรดอภิบาลรักษาคณะศรัทธา ญาติโยมและท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านที่ได้ขวนขวายในบุญกุศล จงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ ธนสารสมบัติ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ
อาคาโตเวปัสสนา